สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยมื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่โคราชเนาะเพื่อที่สิมาตาม ตัวเลขแนวทางประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 เนาะว่าปู่โคราชสิมีตัวเลขแนวทางให้เฮาเป็นตัวใดเนาะเฮาก็ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันไปกราบนมัสการปู่นำกันเลยเนาะ อ่าสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเนาะเพื่อที่สิเป็นกำลังใจ ให้กับสาวลาวพารวยเนาะได้นำหาตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝาก FC ทุกคนเนาะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาก็ไปตามตัวเลขแนวทางไปกราบนมัสการปู่โคราชนำกันเลยเนาะ
กราบนมัสการค่ะ
กรารนมัสการครับปู
กราบนมัสการปู่
จะเดิน จะเดินพรจ้ะ เดินพรจ้ะ
ค่ะ มาติดตามเลขสวดแม่ปู่
เลขสวด
อืม ค่ะ เขาดีนะปู่งวดที่ผ่านมากับเขา
ทางยึดหรอบ่
เลขสวด
ปลอมข้าวปลอมบ่
ไม่เขียนผิดแล้ว
ไหน
ครับ
ตรงน้ำหนามันบ่ทางยึด
เลขสวดวันที่หนึ่ง
เศรษฐกิจมันได้ดีขึ้นแน่
กันยาหกห้านี่แหละสวด นี่คืนสอง
โอ้ยใช่ไหมเขาสิบ่จุดประทัดไล่หัวมันเหรอ
อืม
คืนสองตีแล้ว
เอาแต่เนชั่นนี่
ค่ะ
คืนสองตี
เข้าข้างรัฐบาลคือหยังนี่แต่ว่ามันก็ยังโป้ยออกมายามใดก็มีแต่
สวดสองเทือ นี่อันนี้คืนสองเพิ่นตีว่าจังซี่
เก้าสิบ เก้าสิบห้าเก้าสิบสี่บ่เอามันซุ่มเอามันมีอยู่
ครับ
ห้าเก้าศูนย์
สาม สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
คืนสองตีแค่นี้
นะ
คืนสองตัวนี้นะ
ไม่ใช่
ครับโอ้
อ๋อ
ตีได้
อืม
ห้าเก้าศูนย์สองเก้าสาม
บ่แม่น คนบ่เอาคนบ่เอาประยุทธ์เนี่ย
อืม
อื
เก้าสิบเจ็ดคน
ม
อืม
คนสมมุติว่าคนร้อยหนึ่ง
อืม
ครับ
อันตัวนี้นะเนี่ยเขาเพิ่นตี
บ่เอาเก้าสิบเจ็ดคน
ค่ะ
เพิ่นผู้เชี่ยวชาญด้าน
เอาคนเอามันแค่สามคนเออ
ขยายขยายกล้องให้
นี่
FC เบิ่ง
มันก็ยังว่า
อันนี้อันนี้
เศรษฐกิจกำลังจะเริ่มดี
อันนี้
เริ่มแมงแบบเจ็ดปีแล้ว
งะ อ่านลงงับลง
แปดปี เออ
อืม
เออบ่แม่นเศรษฐกิจบ่ดี
อีพ่อแม่
อย่าว่าแตะกี้เขาขายเม็ดละสามร้อยเดี๋ยวนี้เขา
อืม
เอาไปหันอีหยังจั่งซั้น
ขายเม็ดละสามสิบมันดีกันบ่
อืม อันนี้ขึ้นขึ้นอันนี้ขึ้นสอง
บ่แล้ว
ครับ
คือกันกับเขาวกับยางพารานี่คันราคาแพงๆเขาจะว่ามันดี
เอาอันนี้เอาผิดไทยสวด ขึ้น
โอ้ ครับปีโบราณสวด
ผิดโบราณสวด
อ๋อ
ครับ
ผิดผิดตัวนี้งวดก่อนมันเขาเออ
ตีเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าปู่ก็ตีให้อยู่เนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
ครับ
อ๋อ สวดเมื่อคืนมาค่ะปู่
อืมมันขึ้นนะ
อืม
สวดเป็นชั่วโมงจังได้
ปู่มักตัวใดล่ะคะพิเศษมัน
อืม
ปู่มักตัวใดพิเศษ
ห้าเก้าศูนย์สองเก้าสามติ
นี่ นี่ ยังมักตัวนี้เลยไหม
มักหาเก้าศูนย์
อืม
อ๋อตัวตัวตัวนี้บ่คะเพิ่นว่าเป็นศูนย์ใดเป็นเก้าใดนี่
อืม
แม่น
อ๋อ
ตัวนี้เป็นทุนได้เก่าได้ อันขึ้นสองวะเนี่ย อันขึ้นแรก นี่ขึ้นแรก ขึ้นแรกว่าชัด
อ๋อขึ้นแหลกบ่ชัด
ครับ กษัตริย์
กล้องบ่ได้เปิดแฟลช
ตามตาม
อ๋อ
ตามมาอยู่บ้านบ่
นี่
เขาอยู่ไหน
คืนแรกกล้องบ่ได้เปิดแฟลช
อืม
อืม มันมีศูนย์ตัวหันศูนย์เก้าบ่ค่ะนะ
หากันนั่นนั่น
ตัวคืนแรกนี่จะตีแค่นี้คืนแรก
ไปแล้ว
ครับ
ค่ะบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะคืนแรกนะคะ
ของขึ้นแรกนี่บ่ชัดเด้อ FC ครับ
คืนแรกกล้องบ่ได้เปิดแฟลช
ไปไป
ค่ะ
ครับ
งานไป
คืนแรกจะตีตัวนี้
แม่นศูนย์เก้า
เก้าเก้าศูนย์กับศูนย์หก
เก้าศูนย์ศูนย์หก
เออมันก็จะตรงกันตัวนี้
จะได้
ครับ
อ๋อ แห่งว่าตรงกันเก้าศูนย์
อืมเด็ก
เอาครับเบิ่งตัวเลขแนวทางเลยครับ ขึ้นสองบ่ชัด
นี่เออ คืนสองบ่ได้เปิดแฟลชเอ้ยคืนแรกบ่ได้เปิดแฟลช
ค่ะ
ครับ
อืม
คืนแรกนี่เอาตะเอเตารีดโบราณเตารีดเก่า
ได้แต้ม
ครับ
อืม
เตารีดเป็นครั้ง
มันได้จะแต้มแล้ว
โอ้เป็น
ค่ะ
เตารีดกาไก่แต่ก่อน
นะ
ครับ
ค่ะ
บัวอีกหรอ
อืม
ขึ้นแรกเอาเตารีด
อืมตัวตัวตัวแรกนี่หกศูนย์ตัวเก้าศูนย์นี่เตารีด
ตำรวจใจ
ค่ะ
ตีตัวสองนี่พีดไทย
ล่อกินที่
อ๋อตัวซองนี่พี่ไทย
อืม
อืมคนละอย่างนะพี่น้อง
ครับ
อืม
สวด
หมิง
อ่ะอันนี้ค่ะพี่น้องเฮา
สวดสองเสือสองขึ้น สวดสองขึ้น
ค่ะ ปูตีออกมาให้แล้วนะคะ
ตีออกมาแล้ว
นี่ครับปูตีออกมาแล้วเด้อครับ FC ครับน้ำตาเทียนนะครับ
อืม
สวด
อืม
ผีไทยโบราณและก็เตารีดโบราณนะครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นเตารีดโบราณพี่น้องเก้าศูนย์กับหกศูนย์นะคะ
อืม
หาเก้าศูนย์สองเก้าสามนี่เป็นพีดปะปู
อืมเป็นพีดไทย
พีดไทยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืมครับ เดี๋ยวเขียนอันนี้ครับปรับปูแป๊บนึงลืมตัวปู
นี่เต็มเต็มมันก็เต็มเต็มเต็มมัน
ครับ
เนี่ย
นี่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 อันนี้ตัวนี้ยังหายได้เต็ม
ครับ
อ๋อตัวนี้ให้เต็มเลย
มันจะมัน มันจะมีตัวนี้นำนี่อืม
ค่ะอ๋อเอาพี่น้องตัวนี้จุนโตเต็มเต็มๆนะคะ
วัดความยัก สมองจะพรรษาจะเป่าให้มันเอา
พอขยายกล่องตัวของพ่อด้วย
อืม
เอาพอขึ้นอีก
ครับ
สวดสอง
อืม
สวดสองคืน
ครับ
เอาขึ้นมาขึ้น
อ่านี่ครับ FC เบิ่งเด้อครับ FC ครับปูตีออกมาให้แล้ว
บ่ได้สวดหลายปีแล้วเป็นจั่งใดบุ
บ่
จะเดิน
อืม
ได้สวดหลายปีแล้วบ่ปู
จะเดินบ่
อื
โอ้
ม
แต่ว่าปูมักหาเก้าศูนย์นี่แห้งมันบ่ปู
อืม เพราะ
ครับแล้ว
เพราะมื้องวดหนึ่งไปสวด
คือคือเอาเมียเดียวนึงเกิด
ไปสวดผาขาม
เมื่อเราเอานี่ผู้ที่เท่าไหร่นี่
ไปสวดผาขามก็ ยังยังตีผิดอยู่สวดเทื่อแรกอะ
เขาจะเอาผู้ที่เท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
งวดนั้นมันออกหนึ่งแปดข้อยไปตีเจ็ดแปดว่าว่า
แม่นว่า
อืม
เจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
ยังมั่นใจอยู่เขา
ครับ อืม
งวดนั้นเพราะว่าอันนี้เลยตีคุ้มเลยนะเพราะเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เก้าศูนย์กับหกศูนย์นี่เป็นจังไดปูแนวทางบนล่างบ่
ที่ว่าบนล่างเพราะ
ครับ เอา
สวด
เอาบนล่างได้แม่นบ่ปู
อืมเพราะว่าสวดสวดคืนแรกคืนแรกมันขึ้นตัวนี้มัน
อย่าให้ได้ยินเด้อ
คืนแรกมันเห็นแค่สองตัวเนี่ย
ครับ ครับ
ปรุงแนวใดปรุงขาผัว
คืนสองมาเนี่ยพีโบราณยังตีสามตัวได้
โอ้ ครับอ๋อ FC เฮาครับแคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ
พิจารณาเบิ่งมักก็หาลอตเตอรี่ไว้
ครับ
เลขสวดของโบราณอืม
ครับแนวทาง ตัวเลขของปูโคราชเฮานะครับ
ยับพ่อยับออกเทิง
เสียงเขาโทรศัพท์เขา
อืมพิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
เพราะว่านี่
อืม
เห็นบ่
ได้
อืมสวดจะขึ้นมาจั่งซี้อันนี้ยังเห็นเต็มเห็นสองตัวเนี่ยแต่แต่ก็ว่าตัวเดียวกันนี่แหละ
ครับ ครับ
ตัวยาไว้
พอแต่เห็นมันมันอยู่ดนที่สวดขึ้นอยู่ดนขึ้นตัวนี้ขึ้นตัวเดียว
ครับ
บ่หนีไปไสตัวสองนี่นะขึ้นมาบ่หนีไปไสเลย
ย่างยัง
ครับ
นะ
ตัวนี้ขึ้นมาทีหลังสองตัวนี้
อ๋อ
ซุมทางท้ายนี่ขึ้นมาทีหลัง แต่ว่าที่เห็น
ค่ะ
อืม
โอ้แต่มีดิ
ที่เห็น มีตัวเดียวโดดๆนี่คือสอง
สองนี่ชัดเจนเล่นบ่
หอยกับจิตวัด
เออ
ปูอืมครับ
เขาจำบ่อยู่
นั่นแต่เลขสวดก็สามกับแปดก็ตัวเดียวกัน
เขาก็หาใส่ครอบครัวเขาเนาะทั้งคุณ
โอ
อืม้ เอาปูเอาเลขสูตรมาเทียบให้ FC เบิ่งนำแนวปูเลขสูตรที่สูตรเฮาตัดไปแล้วเนาะเดี๋ยว FC สิลืมนะคะ
นี่เลขสูตรอ่า อ่าเลขสูตรที่ตัดสูตรสรุปอะ
ค่ะ
มันมันก็ตรงกันกับเลขบนนะ
ครับ
อ๋อแห่งว่าเลขสวดกับเลขสูตรตรงกัน
อืมตรงกัน
ค่ะ
ตรงกันอยู่สองตัวเนี่ย
ต้องเป็นเลย
ก็มีเก้าศูนย์กับ
ต้องเป็นหรอก
ศูนย์หกเนาะปูที่ตรงกันแม่นบ่
อืม อืม
เก้าหก
ไปเลย
ครับ เก้าหก
พ่อแม่จะได้สบาย
เด่นบนแม่นบ่ค่ะนั่น
อืมเด่นบน
ก็คือเขา
หกกับเจ็ด
ครับ
ตามสมัคร
อืม
อืม
ไปก็บ่ส่งเห็นบ่
จะตัดเจ็ดออกมันดับ
ส่งเงิน
เจ็ดว่า
โอ้ย แม่นบ่ค่ะ
ได้ได้ได้สูตรใหม่มาดับทุกหลักเจ็ด
โอ้ โอ้ สูตรใหม่
สรุปสรุปล่างนี่เหลือสามคู่แค่นี้มาปูแปดแปด
เออสรุปละ
เป็น
แปดเก้าแปดศูนย์
อืม
ไปกู้ธกสใส่
แต่ว่าปูวงกลมไปที่แปดเก้าด้วยครับ FC ครับ
อืม
อยู่ห้าปี
อืม
ล่าง
เพราะเพราะตัวนี้เนี่ยตัวนี้มันก็เป็นไปได้ว่าสาม
โอ้เดี๋ยวสิบอก
สามกับแปดเลขสวดตัวเดียวกัน
ปาด
ครับ โอ
อืม
้
เลขสวดตัวเดียวกัน
ก็เลยเป็นที่มาของแปดเก้าเก้าแปดตัวนี้
อืม
ครับโอ้ส้นกันเนาะปูเนาะ
อืม
อืม เขียนเพิ่มก็ได้เจ้า
เขาต้อง
ค่ะ
ครับ
เขาต้องกู้เลยอยู่ใจ
เอาลองพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ
พิจารณาเบิ่ง
เนาะ
อา
ครับ
เพื่อมักเพื่อชอบเฮาจังตามบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านล่ะพี่น้อง เป็นแนวทางนะคะ เอาก็จัง
นี่ นี่สวดงวดที่สองคอยดูจะเดินบ่
ค่ะแต่งวดลงหนึ่งส่วนนี้ก็แตกแปดสามนี่เนาะปูเนาะ
บ่บ่อันนั้นปู่สวด อันนี้ข้อยสวด
อ๋ออันนั้นปูส่วน
ก็ตัวเดียวกันละหันหน้าหัน
อันนี้ข้อยสวดเอง
อืม
ดัง
สวดเองงวดที่สองงวดแรกก็ตีตีผิดอะ
อืม
งวดที่แรกงวดที่แรกไปสวดมันออกหนึ่งแปดว่ะข้อยตีเจ็ดแปด
อืมเจ็ดกับหนึ่งเนาะ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
อืม
งวดนี้ตีคุ้มแล้ว
ค่ะ
อืม
เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ เอา
ซื้อเลยครับซื้อเลยครับเขาบ่ขาย
ตัด ตัดหลักเจ็ดตัดทิ้งหมดแล้วนะ
ครับ
อืม
ตัดเลขหนังทิ้งหมดแล้ว
เอาบนหรือสรุปเหลือจักคู่นี่ค่ะ บนนี่
เจ็ดสองก็ให้หาตัว
บนเรือ
ไม่ใช่ด่า
สี่คู่
เขาจ่ายเท่าไหร่บ่
นะปู
บน
มันมันมันสี่สูตร มันเหลือ
สี่สูตร
เหลือมันก็เหลือเหลือแค่สักคู่เหลือมันสี่สูตรบ่ตรงกัน
ให้เต็มอยู่
ครับ
อืม
มันก็ตรงกันคู่เดียวแต่เนี่ย
อ๋อ ครับ
อันนี้มันมันก็ตรงเลขสวด
โอ้
แต่ว่าล่างนี่เหลือสามคู่
หลังเรือสามคู่
เหลือแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์
อืม
เด่นแปดล่าง
อืม
อืม บนก็มีสี่เก้าเก้าศูนย์เก้าหกศูนย์หก
อืม
ค่ะ เอาลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
พิจารณาเบิ่งอืม
ครับ
ค่ะ
เจารณาเบิ่งครับ FC
อืมพิจารณาเบิ่งก็เออตรงนั้นก็เลขสวดนะ
อ่า นี่ครับเป็นเลขสวดครับ
อืม
ค่ะตรง
ส่วนกันกับเลขสวดเด้อครับ FC
อืม
ครับ
มักก็หาลอตเตอรี่ไว้
ครับ
ค่ะ
อืมบ่มักก็ผ่าน
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ปูเดอร์ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ
สาธุครับสาธุ
สาธุค่ะ
สาธ
ครับ
ุ
จ้ะเฮงๆรวยๆ
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้เบิ่งได้ชมตัวเลขแนวทางกับปู่โคราชแล้วเนาะก็หวังว่า FC ทุกคนคงจะได้แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณากันแล้วเนาะอ่าสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ก็เดินดีมาตลอดเนาะอ่าเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเนาะเพื่อที่สิเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้มีกำลังใจนำหาตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อน เอาไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปให้ FC ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเนาะสบายดี